Inbox Fanpage CHHD News นะคะพิมพ์ชื่อรายการข่าวช่อง 7HD ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้พร้อมกับชื่อของตัวเอง และที่อยู่ในการจัดส่งของรางวัลค่ะ ใครที่ส่งข้อความมาครบถ้วน และได้รับการคัดเลือกจากทีมงาน ก็รับไปเลยนะคะ ปฏิทินช่อง 7HD รวมไปถึงยังมีเสื้อทีเชิ้ตสวยๆ รีบส่งมากันเยอะๆนะคะ เดี๋ยว 8 มกราคมนี้ก็จะรู้กันแล้วล่ะค่ะว่าใครคือผู้โชคดีค่ะ
จบครับติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครสามีชั่วคืนเป็นรายการต่อไปนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ จิตตังทันตังสุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วนำความสุขมาให้
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้จะพาไปดูบรรยากาศที่ชาวนิวยอร์กและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางไปเข้าดาวกันอย่างคึกคักที่จัตุรัสไทม์สแควร์ในนครนิวยอร์กของสหรัฐเพื่อรอชมการปล่อยคริสตัลบอลขนาดยักษ์ลงจากยอดตึกวันไทม์สแควร์พร้อมกับการแสดงพลุดอกไม้ไฟและการแสดงจากศิลปินชื่อดังคับคั่งเราจะลาไปพร้อมภาพนี้นะครับสวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ